our hearts beat to the city streets we begin to feel the fire we rise like tall buildings as the chemicals that take us higher the night's young and it's just begun as she puts her hand in mine ผมทับครับจากรอสตี่บู e ีแคมครับอำเภอเมืองจังหวัดปรตจวกคิลิขันครับผมตอนนี้ก็เพิ่เข้ามาร่วมทีมกับ l v มครับมีบูรีอยู่7 8ตัวรวมตัวเล็กครับอันนี้ก็เป็นตัวล่าสุดครับน้องโอริโอลูกของเดมอนครับสายสยามก็ขอจากพี่ๆีเข้ามาเป็นพิเศษอันนี้ ลูกสาวชอบส่วนตัวครับกำลังชนเลยครับตอนนี้สัวนที่หนึ่งก็ส่วนใหญ่ของผมก็รอผสอมมัแล้วเริ่มจากชอบส่วนตัวลูกชอบด้วยครับทีนี้ก็เป็นกิจกรรมแบบสางอาทิตย์พาลูกๆไปเลี้ยงน้องหมากันยังไงทับก็ฝากกอสซี่บูลี่แคมป์ด้วยนะครับอำเภอ,อเมืองจังหวัดประจวบก็แวะไปทักขทายไปดูน้ออๆกันได้ครับ